มื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณของคนไม่ออกนามนะคะ เพิ่นบอกว่าแนวทางของเพิ่นเข้ามา3งวดซ้อนนะคะ งวดที่ผ่านมานี่เข้าบน24นะคะสำหรับงวดนี้นะคะให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้เอามาแบ่งปัน FC นะคะให้มาแล้ว3ตัวหางเดียวนะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับคนไม่ออกนามงวดวันที่1สิงหาคม2568นะคะ
ครับ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ได้ยินชัดเจนอยู่บ่คะ
ครับผมได้ยินผมชัดเจนบ่ล่ะ
อาจารย์แนวทางของอาจารย์เป็นเลขความฝันหรือเลขสูตรคำนวณค่ะ
เป็นเลขคำนวณครับผม
เลขสูตรคำนวณเขามาจากงวดแล้วค่ะ
เข้ามามันจะเข้ามาตั้งแต่392จนฮอด2งวด3งวดงวดที่3ที่ผ่านมาเนี่ย
ประมาณคร่าวๆประมาณ3งวดซ้อนแม่นบ่คะอาจารย์
ครับ392แล้วก็มา06แล้วก็มา งวดเมื่อกี้นะครับ
บางงวดก็เข้า3โตบางงวดก็เข้า2โตแม่นบ่ค่ะ
แม่นครับ
ล่าสุดนี่เข้าบนหรือเข้าล่างคะอาจารย์
ล่าสุดที่เข้า24ครับ
เข้าบน ส่วนมาก 90% นี่มาบนหรือมาล่างคะอาจารย์
สิว่าบนบ่ก็ว่าล่างบ่ก็บ่การันตีหรอกครับเพราะว่าเลขมันรู้สึกว่ามันจะไปได้ทั้งบนทั้งล่าง
ไปได้ทั้งบนทั้งล่างแต่ว่าเวลาอาจารย์ให้เนี่ยอาจารย์ให้แยกบนแยกล่างบ่หรือนำกัน
บ่ครับ ล่างกันบนบนกันล่าง
อ๋อ
ครับ
แต่ละงวดนี่จะมีโค้งสุดท้ายบ่
โค้งเดียวจบไปเลยครับ
อ๋อโค้งเดียวม้วนเดียวจบ
นอกจากฝันอีกประมาณจัก ประมาณ30 31ประมาณนี้ครับ
อ๋อต้องมีเลขฝันประกอบแม่นบ่คะอาจารย์
ถ้าเกิดว่าบ่ฝันก็คือว่าโค้งเดียวจบไปเลยครับ
มีเสียงแทรกนนทิยาพร้อมแล้วค่ะอาจารย์
วิ่งสอง
ฮะ
วิ่งสองครับ
วิ่งสอง
ครับ วิ่งสองเม็ดเดียว
วิ่งสองนี่สามารถวิ่งได้บนล่างหรือจังใดคะอาจารย์
บนล่างอยู่เลยครับ
วิ่งสองบนล่าง
ครับ จับคู่ครับ
จับคู่
520ครับ
520
เม็ดเดียวเลยครับ
ฮะ
เม็ดเดียว
อ้าวคือสิง่ายแท้
หางเดียวเลยเพราะว่าเราตัดออกมาก็ได้สามคู่คือเก่าสำเนียง
ตัดออกมามันจะเป็น52 50
ครับ
แล้วก็
20
20
ครับ
เลข2ตัวอาจารย์เน้นชุดใดค่ะ
เน้น20ครับ
เน้น20
คนบ่ออกนามก่อนเด้อออกไปก่อนเพราะว่ามันรู้สึกว่าลองๆเข้าไปเบิ่งงวดแรกก่อนถ้ามันเข้าไปงวดหน้าก็โอเคเลย
อ๋อ เอา คือว่าจังสั้นคันเขานี่จะโอเคต่อปล่อยต่อเนื่องค่ะบ่เขาจะหยุดบ่คะอาจารย์
แม่น บ่แม่นหมายถึงว่าบ่หยุดหรอกครับแต่ว่าคันเข้าไปก็สมมุติว่ามันเข้างวดหน้านี่ก็คือว่าสิออกนามได้ว่าอาจารย์นั้นอาจารย์นี้จั่งซี้นะ
อ๋อเข้าใจแล้วตอนนี้ให้นนทิยาลงว่าคนไม่ออกนาม
ใช่แล้ว
ถ้าเลขเขางวดต่อไปนี่จะให้ออกนามเลยว่าเป็นของอาจารย์ใดนนทิยาเข้าใจถูกบ่
ถูกต้องครับ
เลขทั้งหมดนี่จำเป็นต้องกลับบ่คะอาจารย์
กลับไปนำล่ะครับ
อ๋อไปกลับ
เพราะว่าบ่กลับมันก็รู้สึกว่าเลขช่วงนี้มันจะออกแต่ตัวเก่าๆนี่ล็อกแล้วล็อกอีกอยู่รู้สึกว่ามันจะคำนวณได้แต่ตัวเก่าๆจั่งซี้แหมขนาด 06มันออกมาแล้วมันก็ยังมาออกอีกสองเทื่ออยู่
ไปกลับ แม่นค่ะ แม่นค่ะ
<laughs> นี่ล่ะครับถ้าว่าฝันหรือจั่งใดก็ประมาณ30 31นี่ล่ะประมาณ
ถ้ารอถ้าอาจารย์ฝันก็จะมีโค้งสุดท้ายถ้าบ่ฝันก็คือคลิปเดียวม้วนเดียวจบแม่นบ่ค่ะ
แม่นครับแต่ว่าฝากเลขฝันงวดที่ผ่านมานี่ฝากหางหนึ่งเพราะว่ามันยังบ่ทันได้มาแหม
อ๋อเลขตามมันบ่ค่ะอาจารย์
แม่นแม่นครับแม่นครับตามงวดที่ผ่านมามันยังบ่ทันได้มา
เล ขตาม
อันนี้เลขตามซื่อๆเด้อบ่แม่นเลขผมไอ้คำนวณได้เดะตัวผมคำนวณได้คือว่า20เม็ดเดียวเลย
เลขตามตัวใดคะอาจารย์
573ครับ
เลขตาม573
แม่นครับหางเดียวนี่ล่ะครับแล้วแต่จะตัดเด้อครับ
573หางเดียว
ครับ
เอา สรุปแนวทางของคนไม่ออกนามงวดวันที่1สิงหาคม2568เลขวิ่งวิ่งตัวเดียวสามารถวิ่งได้บนล่างให้วิ่ง2ตัวเดียวจับคู่520เลข3ตัวมาชุดเดียว เลข2ตัวก็คือตัดอยู่ในหันจะตัดได้52 50 20อาจารย์ให้เน้น20สามารถซื้อได้บนล่างกลับด้วย เลขตามหมายถึงว่างวดที่ผ่านมานี่ยังบ่ทันมาตามหางเดียวคือ573นนทิยาลงถูกบ่คะอาจารย์
ถูกต้องครับ
ค่ะขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทาง
ครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณหลายๆ
ค่ะที่
ครับฝากไว้งวดนี้เป็นงวดแรกเนาะ
ค่ะมีหยังสิเว้ากับ FC บ่คะอาจารย์
โอ๊ยบ่มีหยังดอกครับฝากเนื้อฝากตัวงวดนี้เป็นงวดแรกเพราะว่ารู้สึกว่า
ค่ะ
ขึ้นเวทีชุดแรกงวดแรกตื่นเต้นแหน่จักหน่อย
<laughs> เสียงเบาเบา เดี๋ยว
อ๋อ
ขึ้นบ่อยๆเดี๋ยวก็ชินค่ะอาจารย์ขึ้นเวทีบ่อยๆเดี๋ยวก็ชิน
ครับ อ๋อปกติสิเบิ่งแต่พวกเพิ่นนะ
ค่ะค่ะค่ะ
เบิ่งแต่พวกน้าจอยเบิ่งแต่พวกอาจารย์ปริศนาเพิ่นซี้นะ
อ๋ออ๋อค่อยเบิ่งเบิ่งเบิ่งคลิปตลอดแม่นบ่คะ
แม่น ก็เป็น แม่นแม่นก็เว้าง่ายๆก็คือว่าเป็น FC นนทยาคือกันนั่นล่ะเพราะว่ารู้สึกว่าเลขเจ้าของเบิ่งคำนวณเบิ่งแล้วมันคือจั่งเข้าดีแท้ก็ลองปล่อยเบิ่งหั้นนะจั่งซี้แหม
ค่ะ ค่ะอาจารย์อยู่จังหวัดใดคะ
โอ้ จังหวัดนี้บ่
ค่ะ
ศรีเกษศรีเกษ
อ๋อศรีเกษอ้าวขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะที่แบ่งปันแนวทางงวดนี้ให้ FC โชคดีแนวทางของอาจารย์นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะพอมันเป็นของ FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับคนไม่ออกนามนะคะเพิ่นบอกว่าถ้างวดนี้ ขึ้นเวทีงวดแรกถ้าเลขเข้านะคะเพิ่นจะเปิดโตว่าเพิ่นชื่อว่าอาจารย์ใดนะคะงวดนี้เป็นงวดแรกนะคะ ก่อนหน้านี้เข้ามา3งวดซ้อนนะคะ สำหรับงวดนี้เพิ่นให้น้อยมากๆนะคะให้เลข3ตัวหางเดียวนะคะเลข2ตัวก็คือตัดอยู่ใน3ตัวนั่นนะคะนนทิยาจะอธิบายอีกรอบนะคะแนวทางของคนไม่ออกนามงวดวันที่1สิงหาคม2568เลขวิ่งนะคะสามารถวิ่งได้บนล่างวิ่ง2ตัวเดียวนะคะจับคู่ให้520นะคะเลข3ตัวนะคะ ตัดออกมาจะมี52 50 20เน้นที่20นะคะสำหรับ เลขตามนะคะเลขตาม573นะคะเลขตามนะคะเลขทั้งหมดนี่สามารถไปกับบนล่างเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ นนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีแนวทางของ คนไม่ออกนามนะคะ